โอเคค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วในช่วง
ลีแค
ReCap ทุกคนทุกคลิปนะคะ เราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะ ทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ย สามารถไปคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตาม
กด
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับแล้วอย่าลืมนะครับตอนนี้ของเรายังขายเสื้ออยู่ใครที่อยากจะอุดหนุนเราไม่ว่าลุงป้านะอาพี่น้องวงญาติตระกูลใครอยากซื้อสามารถสั่งซื้อได้นะครับ
บรรพบุรุษ
ง่ายเกิน
<laughs> ใครจะสั่งซื้อได้นะครับถือว่าช่วยเหลือพวกเรา support พวกเราไปแข่ง ที่อเมริกาไปชิงแชมป์โลกอย่างน้อยก็จะเป็นหนึ่งกำลังใจที่ช่วยเหลือพวกเรานะครับผม โปสเตอร์ขึ้นมาหน่อยปิ้งราคา 450 บาทนะครับถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดก็บวกเพิ่มเป็น50 บาทเป็น500บอกได้เลยฮะเป็นแบรนด์เสื้อที่มีคุณภาพ Get Rich Easy The Boss X กับ Get Rich Easy นะครับใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับผม มาตื่นเต้นแล้วพี่เอิญ
Unit T5 เราจะมาดู dance practice เหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะถามว่าแล้วทำไมไม่ดูเมื่อกี้แล้วก็เจาะทีเดียวเลยมันถ้าเกิดเจาะเลยปุ๊บมันไม่สนุกเราไม่ได้ดูเห็นภาพเต็มเราต้องเห็นภาพเต็มก่อนพอเห็นแล้วเสร็จครั้งนี้เราจะรู้แล้วเฮ้ยเราอยากดูภาพนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่าอยากจะคุยอยากจะพูดมันจะบอกได้อย่างท่าเต้นอันนี้ก็ basic เยอะถามว่าเกี่ยวเรื่อง ความเป็นฮิปฮอปเยอะไหมสูงมากเป็นฮิปฮอปสไตล์แบบว่ากลมอ่ะ ไม่ใช่เป็นฮิปฮอปบนอ้วนนะแต่ว่าฮิปฮอปแบบ move groove ที่มันรู้สึกมีความหนืดถามว่าฮิปฮอปความหนืดยากไหม ยากมากยากในการคุมร่างกายเพราะว่าธรรมดาปกติเราเล่นปุ้ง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 มันยังง่ายใช่ป่ะหรือเบ้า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 ง่ายแบบไม่ต้องคุมมากแค่หนืดร่างกายนิดเดียวพอแต่เนี่ยความรู้สึกที่มัน flow flow ไม่ใช่แบบว่าปล่อยปล่อยแต่มันมีการดึงกล้ามเนื้อในการที่ใช้ตลอดไอเนี้ยจะโคตรเหนื่อยเลยบอกได้ว่าเหนื่อยมากๆเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับไป
จะเปิดเพลงมาแบบ
Are you ready?
ชอบต้นอาหารเมื่อกี้
เขามีอันนี้ด้วยอ่ะ
น่าคิดเหมือนกันเลยเอิญตั้งแต่แมตช์แรก
โคตรมีเสน่ห์
คลิก on beat มาก
ใช่ยากนะ
คลิก คลิกจังหวะ timing คลิกเสร็จแล้ว
จังหวะเริ่มมายาก
จังหวะวืด คือแบบว่าโอ้โห
อื
ใช่
ม
อย่าแซว
เดี๋ยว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 
ใช่แต่เขาทำแบบเซ็กซี่มากเมื่อกี้
แค่เสียงออก
ใช่เขา
เข้ากับบีด
มา
มีวีตาแบบ
อ่ะ
ที่แบบ
เขามีหน้า
ป่ะ
โอ้แล้วหมุน
You make me feel like everything's alright, yeah.
โอ้ โห
거지 같은 세상 속 유일한 butterfly.
ท่าเมื่อกี้อ่ะ
อืม
แอบยากอยู่นะ
เหมือนเปเป้ซีดกับแคลป
ใช่
แต่เป็น feeling แบบเหมือนสมัยก่อนเลยอะเพลงอะ
แต่ถามว่าเขาเป็น main เต้นหมดเลยป่ะหรือว่าไม่
โอ้ยแต่ว่าโอ้ยแต่เต้นเก่งหมดทุกคนเลยนะคือเอาเรื่องเลยนะ
ไม่รู้ค่ะ แต่ทุกคนก็คือเต้นร้องแรปเหมือนกันใช่
ใช่ แล้วอย่างที่เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าจะพูดเพลงอ่ะมันมีเหมือนจิตวิทยาการใช้เพลงค่อนข้างจะเยอะเพราะว่า beat เก่าไหมก็ไม่ได้เก่ามากเป็นเหมือน
ไม่ได้เก่า
new กับ old รวมกันแล้วก็มีลูกเล่นในการที่เล่น beat เพื่อเป็นการดึงให้แบบว่าน่าสนใจอ่ะแล้วถือว่าทำได้โคตรดีเลยนะดีมาก
อืม
In the walk in the walk in the street 너를 잡 고 싶어서 난 안
เดี๋ยวก่อน อันนี้เรียกว่าเช็คฮาเลม
ฮาเลมเช็คอ้าว
ฮาเลมเชค
ฮาเลมเช็ค
<laughs> ชื่อว่าฮาเลมเช็คถ้าเต้นจริงเป็นไงเป็นฮะดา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 
เป็นแบบเขาเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ที่เขาทำก็ใช่
เน้นไหล
แต่เขาทำแบบเบา smooth ช้าช้า ช้าคุมไอ้ตรงนี้ยากกว่า ใช่ป่ะ
ทำให้มันหนืดอ่ะ
หนืดช้ากว่าแล้วแบบว่าโอ้โหมันยากยากกว่านะ
อืม
speed เร็วก็ว่ายากแล้วอันนี้พอทำแบบหนืด ใช้กล้ามเนื้อเยอะครับ ไป
Yeah. 이불 밖은 위험해 좀 더 있길 원해 잔향 더 비워
โอ้โหเนี่ย ขอเถอะโอ้ย
โวโอโอ มีลูกเล่นด้วย
สังเกตตั้งแต่ part แรกไหมไอ้ part ตรงที่แบบตั้งแต่ speed กล้ามเนื้อที่จังหวะปุ้งอันนี้คือเร็วมาก
อ่า
คือ
feel เหมือน
น้องๆลอง
fast slow เลยวะ
ใช่ลองดูนะคือจังหวะที่แบบว่ามันจะมีเขาเรียกว่าการใช้กล้ามเนื้อเยอะเกินไป หยุดไม่นิ่งมันจะเป็นการเกร็ง และ relax ศูนย์หยุดร้อย
Yeah.
แต่เนี่ยเขาทำแบบว่า speed แบบฟึบทีเดียวฟึบหยุดเหมือนจับฟึบแล้วหยุดเลยอ่ะ แล้วก็ flow ต่อแล้วก็เน้นต่อแบบโอ้โหแม่ง ทำได้ไงวะโหดโหด
지새는 이 밤 이제야 시 작
โอ้โห
เนี่ยชอบทำเมื่อกี้
이잖 아 날 안달나게 하지 마
นี่แล้ว pattern ด้วยนะ
Whoa, what you waiting for?
โอ้โห
Oh baby tell me what you waiting for. Oh baby tell me what you waiting for. We got no
What you waiting for เหรอแปลว่าอะไรวะ
อืม
เวทรอ
What you waiting for คุณกำลังรออะไรอยู่
What you waiting for อ่า
อ่า
What you waiting for
อืม
แล้วอะไรล่ะมา move ด้วยกันสีอะไรแบบนี้ป่ะ
ใช่โชว์ท่าทางของเธอ
อืม
ชีดเป็นเพลงที่แบบอยากให้ทุกคนขยับ
สิ เพลงชวนออกมาเต้น
อ๋อมาเต้น
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่นะมันติ๊กชิโร่แล้วออกมาเต้น
ฮะ
ออกมาเต้น
เสียง
เอ้า
เด็ดขาด
เพลง
เวอร์ชัน
ลีลาไปเลยเงี้ย
หลบลิขสิทธิ์
เกาหลีไง
อุ้ย
เออ แต่เมื่อกี้สังเกตไหมว่า pattern ที่เขาทำอ่ะห้าห้าเสร็จตอนแล้วพอเล่นเล่นสามคน แล้วก็ปรับมา move มาเป็นอาวีความ
แต่ pattern ดูไม่ซ้ำเลยอะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่
ถือว่าทำได้ดีมากเขาเรียก มันทำยังไงวะที่ทำให้รู้สึกเขาเรียกว่า
แต่หนู ชอบ
ดึงสายตาได้เนาะ
จังหวะเขาเปลี่ยน pattern เขาชอบหมุนอะแล้วเขาหมุนกันแบบฟึบฟับมากเลยอะ
อืม แล้วหันกลับมาก็คือไม่เซอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ
ใช่แล้วก็แบบเหมือนการเป็นการ reset แล้วก็แบบหมุนหมุนมาอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อเออเดี๋ยวต้องลองจับดู
เท่
เพราะว่าช่วงที่เวลาเขาเปลี่ยน pattern อ่ะ มันความจริงมันจะมี dead air ที่จุดที่มันนิ่งมันนิ่งตาย แต่เขาทำยังไงให้จุดที่เชื่อมต่อ แล้วมันต่อกับเป็นท่าเต้นใหม่แล้วไปเปลี่ยน pattern ใหม่ไอ้ตรงจุดเนี้ยคือจุดที่ยาก
อืม
ยากของ choreo ที่ว่าต้องคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันรู้สึกว่าดู smooth แต่ตั้งแต่ที่เราดูมาตั้งแต่แรกจนจบอ่ะคือมันไม่เห็นจังหวะที่มัน dead air ไปแบบหยุดนิ่งอะไรแบบนั้นเลยอ่ะเออ
อืม
มันก็ไปต่อเรื่อยๆเลย
เขาคน ใช่ใช่มันเหมือน move ต่อมันเหมือนแบบฟึบ อะแล้วก็ต่อเลยเนี่ยโอ้โห
ใช่
สุดยอดไป
Show me up.
เนี่ยเหมือนจังหวะเนี่ย
리듬에 올라타고
โอ้โห
우린 부딪 혀 sounds like boom. 절대 깨 고 싶지
โอ้
โอ้ยโคตรกว้างแบบแกเห็นไหม
않은
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคนนี้
แบบ
คนเนี้ยเหรอ
เออ
แจฮยอกนี่ชื่อ
ปุ้ม นี่ปุ้ม
โอ้โห
เนี่ย
Show me your move
Show me your move
แต่เสียงมันดูแบบเป็นแบบ
Show me your move
robot เนาะเขาเรียกว่า
อ่
Show me
อะไรอะ
า
your
เสียงมันแบบ
เออ
move
เงาเงา
อ่าเขาเรียกอะไรนะเสียงอะไรเนาะไอ้เครื่องอะไรที่แบบว่า
บ็อก
ฮะ
คอกบ็อก
talk box
ทอกบอก
Auto-Tune อะ
เออ feel
ไม่ใช่
เออมันคล้ายๆ auto-tune อ่ะเออ
เหมือน auto-tune ปะ Show me your
ที่เวลาพูดมาแล้วเสร็จแบบอ่า
move
อืม
อะไรเงี้ยเออ
Let's take it 저 높이 to the roof. Kind of 4, 5, 6 다시 2 좀더 격해져 sounds like boom. 절대 지워지지 않을 꿈. Let's
โอ้ กลายเป็นชอบคนเสื้อสีน้ำเงินเสื้อ
ใส่
คน
อ่ะ
หมวก
นี้เหรอคะ
ใส่หมวกเลยแบบ
ผมก็ชอบคนนั้นเหมือนกัน
แล้วคนนี้
คือ
แจฮยอก
ชื่ออะไร
เขาเต้นกว้าง
คนนี้ชื่อจุนกยู
แล้วเขามีความเท่เป็นฮิปฮอปสูง
หน้าตาน่าเอ็นดูมาก
ใช่
มาก
น่ารัก
ตั้งแต่อันนี้แหละไอ
ใช่ใช่ใช่
Show me your move อะไรที่เขา
อ่า
เออ
เต้นอ่ะ
ไอ้ท่าเนี้ย
คือเขาโคตรฮิปฮอปอะคือ
What you waiting for
มันมีอย่างหนึ่งนะครับ น้องๆ คือคำว่าโคตรฮิปฮอปเลยอะคือดูจากตรงไหน คือรูปการขยับร่างกายนิดเดียวอะถ้าเกิดมันใช่คือใช่เลย ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่ใช่นะ คนอื่นก็คือ
ใช่แต่ครูแค่ชอบอันนี้
ฮิปฮอปเหมือนกันหมด
ใช่ใช่
แต่มันมีแต่ละคนจะมี character ที่ต่างกันแต่ของคนใส่อ่ะเขาชื่ออะไรนะ
อืม
แจฮยอกค่ะ
แจฮยอกเออแจฮยอกเขาเป็นคนที่แบบว่าเต้นกว้างแล้วคือแบบว่ารายละเอียดที่เขาแบบยืนอะแค่นิดเดียวตึกตึกตึกคือแบบ
แจฮยอก
ใช่
มันใช่อ่ะโคตร swag อ่ะ swag อ่ะอะไรแบบเนี้ยเออ
โคตรแหวะ
สุดสุดปะ เนี่ยดูเอาเต้โอ้โหแล้ว
It
feel แบบ อันนี้ข้างหน้าก็โคตรกว้าง โอ้โห
So cute 외모와는
เนี่ยเห็นไหมขบวน
못한
หนูชอบคนนี้
เดี๋ยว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 
จุนกยู
เนี่ยเวลาเขา move เขาวิ่งแบบ move เหมือนฮิปฮอปแต่คนเสื้อน้ำเงินอีกคนหนึ่งอ่ะ
จองฮวานอันนี้เด็กเด็กสุดเลยนะคะเนี่ย
เออ เต้นโอ้โห low โคตร
เต้นใหญ่ใช่ไหม
กรุ๊ปดี
เออ low โคตรชัด
เขาเต้นใหญ่
isolation โคตรโหด isolation แบบชัดและดีมากแต่ละคน basic ถือว่าแบบโอ้โหแน่นแน่นมาก
อืมทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง
กล้ามก็แน่น
ใช่
เนอะ
맘에 불이 붙어 feel me now. 너 잊고 싶나 봐.
อันนี้หมุนด้วยโอ้โห
한편의 명작 my classic my classic. 하나 둘이 되고파 난 fancy 난 fancy shit.
โอ้
โอ้โห
만들어가자
น่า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 
เต้น
โอ้อันนี้ท่า
เหมือนเขาทำชอตตันไปด้วยเลยเมื่อกี้
ตอนถอยอะนะ
ฮาเลมเชค
ใช่ป่ะชาตันตอนถอยป่ะ
ใช่ไหมเหมือนเห็นขาแวบๆแต่ไม่รู้ชอตตันหรือเปล่า
ตอนนี้ใจเต้นเลยอ่ะคือแบบว่า แต่ละคนเต้นได้โหดมาก
เมื่อกี้คนนี้กรุ๊ปก็ใหญ่มากเลยเสื้อขาว
ใช่ จริงหุ่น
กรุ๊ปแบบกว้างมาก
ทุกคนคือเต้นใหญ่มากจริง
คือ ห้าคนไม่มีใครยอมกันเลยคือแบบว่าโอ้โห
ใช่
คนเต้นสู้กันเวอร์
ตัวจี๊ด
ตัวจี๊ด
สุดๆอ่ะ
원한 비밀은 없다는 거라고.
อันนี้ก็ความแบบละมุนละมุน
이제 시 작이잖아.
ละมุน
แต่ท่อนนี้ก็ติดหู
날 놀라게 하지 마.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไออันนี้ยากถือว่ายากนะ
อืม
มันเป็นการผ่อนที่เออแต่ว่าถือว่ายากนะเพราะแค่
เนี่ย
ตามแรง
ประคอง อีกแต่จังหวะสังเกตอ่ะเนี่ยลองมองนะถ้าเกิดคนที่แบบว่าผลักไปอ่ะ
แรงเกิน
คือจังหวะเออแรงเกินล้มไงแต่เขารู้สึกว่าผลักแล้วคือแบบมันอยู่แค่เนี้ยมันอยู่แค่เนี้ย
อ่าอ่าอ่า ใช่
ใช่
แล้วเขาทำแบบรู้สึกเหมือน smooth กันได้อ่ะ
ใช่ใช่
อืม
เออแล้วคนกลางก็ทิ้งหนักไปเลยนะไม่ใช่แบบว่าแค่ยืน
ใช่
ขาอยู่นิ่งๆตัวอย่างเดียว
เขาน่าจะโฮตัวช่วยด้วยใช่ไหม
โอ้โห
คนตรงกลาง
What you waiting for?
นี่อันนี้มีความคุ้มที่แบบว่า
ติดหูสองรอบ
You waiting for? Oh baby tell me what you waiting for. We got no time. Show me your
ขอไปก่อนแล้วกันนิดนึง
แล้วหน้าเขาแบบสะใจมากแบบ
เออ
ชอบอ่ะเออนั่นแหละนั่นแบบว่า
อืม
show me your move โอ้โห
แต่หนูชอบ ท่อนรัวบีดอะแล้วเขาเปลี่ยน pattern กันท่อนนั้นอะด้วยท่านั้นอะกระโดดกระโดดแล้วก็เปลี่ยนอะแล้วก็มาหยุดท่าเนี้ย
อืม แล้วดูช่องไฟเท่ากันนะ
มันดูแบบส่ง อืม
โน่ลองจับให้หน่อยจับว่าตอนที่ไม่ใช่
จับให้หน่อย
จับตอนจังหวะที่แบบเขาแบบพอเหมือนเต้นเสร็จที่กำลังจะเปลี่ยน
ดูหน้าโน
pattern อะ
<laughs>
ว่าเขาทำยังไงทำยังไงบ้างแล้วมีจุด dead air หรือไม่ dead air เขาจะหมุนหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะพอมองดูอย่างอื่นแล้วมันจับตรงนั้นไม่ได้เลย
เออผมไม่ได้ดูหน้าแล้วนะ
เออ
ก็ไม่เห็นหน้า
ใช่
อะไรนะ
ใช่ มันไม่ได้ dead air แบบ
มันไม่มี dead air ที่แบบน่ะ
มันคือ movement ร่างกายที่มันขยับอยู่แล้วค่อยเปลี่ยน pattern อ่ะ มันไม่ได้แบบว่านิ่งอ่ะ
เออ แต่ส่วนมากเขาเปลี่ยนเป็นไหมสังเกตไหมที่เวลาที่ไปอ่ะเวลาเขาเต้นอ่ะมันไม่ใช่แบบอยู่ที่แบบเหมือนขยับขยับตลอด
เป็นเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วมีท่าเต้นที่อยู่กันนิ่งนิ่งนิ่งแต่ก็เริ่มขยับมีแต่เขา
อืม
ใช่
ไม่แต่เขาใช้ isolation ตลอด control ร่างกายตลอดอ๋อ
โชว์มีเยอะ โชว์
อยากเต้นอะ
เหมือนกับว่าเขาไม่เต้นตัวอยู่นิ่งแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่เต้นอยู่ในแกนกลางแต่เขาพยายามที่เต้นออกจากแกนกลางตลอด
ใช่
อืม
มันเลยดูแบบแปลกมีมันเลยดูเหมือนมีเสน่ห์มากขึ้นอ่ะเออ
Just sounds like
เนี่ยฮะสังเกต
절대 깨고 싶지 않 은 꿈
เต้นไม่ค่อยอยู่แกนกลาง เปลี่ยนตลอดเลย
Let's take it 높이 to the roof.
โอ้โห
Count 4, 5, 6 got you.
แล้ว ชอบอะแค่ beat นิดเดียววืบ
สักหน่อยเถอะ
เป็นแบบไม่ต้องโชว์เยอะแล้วมันดูเซ็กซี่มากมันดูแบบ
ใช
เขา
่
อู้อย่างเงี้ย
หนูเขาไม่ได้ตั้งใจโชว์นะเขาตั้งใจทำ beat เนี่ยวืบ
มันดูแบบ วับวาบเขาเก็บบีดเขาใช่เขาเก็บบีดเฉย
เออเก็บ beat วืบ แต่พอเขาดู อะไรเงี้ย
เนี่ยสงสัยมากเลยเขาแบบเอาเวลาไหนเข้ายิมเอาเวลาเพราะว่าเขาก็ต้อง train ต้องมีงานเยอะมากเลยอะ
ๆอืม แต่เขาเข้ากันตลอดอ่ะ
เออแล้วโอ้โหยอมใจความขยันของ
เวลานอน
บ้าบอกเวลา
เขาอะ
เอออยู่เนี้ย
นอน
ก็เหมือนมันก็น่าจะเป็น
ไอ อีเลว
ทุกที่ไงเวลาเดินก็อย่างเงี้ย
เออ
เอาจริง
เออแต่
โคตรขยันเลยคนแบบไอดอลนะขยันมาก
อย่างเหมือนที่นัทบอกเออ คือเราเข้าเวลาไหนที่แบบถามว่าส่วนมากวันทั้งวันอะตื่นเช้ามาก็ซ้อมใช่ป่ะซ้อม
อืม
น่าจะมีเวลา
ซ้อมนู่นซ้อมนี่ซ้อมนั่น
เบรกที่แบบไปให้เล่นยิมแต่ว่า
โห
เขาคุมเรื่องอาหารไหมหนู
คุ้ม
ก็คงจะมีบ้าง
หนูว่าต้องคุ้มคุ้ม
น่าจะแล้วแต่คนนะครู
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็คงคุมแหละ
แต่ส่วนใหญ่เขาต้องคุมนะ ไม่รู้
อ๋อ
เขาก็ฟีลว่าอุตส่าห์เข้าแล้ว
จะเคร่งเหมือนแต่ก่อนไหมแบบทางค่ายอะพวก manager หรือเจ้าเขาเรียกอะไรวะผู้จัดการอะเขาจะให้คุม
เขาก็น่าจะต้องคุมภาพลักษณ์แหละว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อไม่ให้อ้วนไปไม่ให้ผอมไป
แต่ก็คงอยู่ที่คนด้วยว่าบางคนเขาก็แบบเขาก็อยู่มาอยู่ตรงนี้แบบทุกคนจับจ้องเลยเขาก็คงอยากจะดูดีอ่ะ
อืม ใช่
เออ
ใช่
격해져 sounds like
เนี่ยแค่นี้ก็เก่าแล้วเนี่ย
절대 지워지지 않을 꿈
ตาคนเท่
Let's take it up 높이 to the moon.
อันนี้เขาเล่นแค่นิดเดียวนะ
อยากจะนั่ง
อืม
แค่นิดเดียวอะแต่โคตรเท่อะ
ใช่
dynamic อะ แล้วแต่ละคนนี่คือแบบว่าตั้งแต่กรุ๊ปมาแบบ
จริงทุกคนมีคุกมากเต้นใหญ่ด้วย
ใช่แต่แปลกอะคนผอมอะ สังเกตเวลาที่เต้นเต้นยังไงให้ smart อันนี้คือจุดที่ยาก
อืม
smart เท่อะเหรอ
ใช่เพราะว่าธรรมดาปกติถ้าผอมสูง การแต่งตัวถ้าเกิดสมมติว่าแต่งตัวแบบธรรมดาบางทีมันจะรู้สึกแบบเหมือนแบบโย่งๆแบบว่าย้วยๆอ่ะเข้าใจป่ะแห้งๆอ่ะแต่เขาเป็นคนผอมที่รู้สึกว่าเขาคุมร่างกายได้ดีมาก
แบบเจ็ตปะ
อืม
เออเจ๊ก็เป็นคนที่แต่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะจะไปดูเจ๊ตอนที่แต่งลองไปหาดูเมื่อก่อน
ไม่แต่ไหล่ไหล่ผายไง
เออเมื่อก่อนนี้แต่งตัว
อกผายไหลผึ่ง
ใส่อะไรก็ดูดี
ไซส์เล็กๆเนี่ยอีหน่อยอะ
แต่งตัวไม่เป็นครับเมื่อก่อน <laughs> ไม่ใช่ไซส์เล็กๆหรอกแต่ง
แดง
<laughs>
แดงชนแดง
ไม่เป็นครับ
ทุกคนจะต้องมีจุด
อ่ะ เป็นคู่สีแบบ fashionista you know
ผ่านจุดนั้นมา
เดี๋ยวก็แปะรูปเลย
you know เดี๋ยวนะ
แฟชั่นนิสต้า
ได้ส่งมานะเดี๋ยวแปะให้
ทั้งสองคนเนี่ย สูงสูงแต่ใส่เสื้อรัดรัดแบบว่ารัดเปี้ย
อ่ะผมอยากเป็นนักก้าวเลย
อ้าวก็ตัวเล็กไงครูจะได้ใส่แล้วดูตัวใหญ่กล้ามใหญ่ๆใส่เสื้อรัดๆไว้
เออ แต่ดูเขาบอกเขาดูแบบว่าเขาดูดีอ่ะเออ
แต่ทุกคนน่าจะหุ่นดีนะหนูว่า
แล้วเรื่องเต้นเขาจัดระเบียบร่างกายสวยมาก
ถ้าหนูว่าอย่างเงี้ยสมส่วน
ใช่
อืม
ทำไมต้องทำหน้ายิ้มอย่างนั้น ใช่
<laughs>
แต่วันเนี้ยกำลังดูดี
อ่ะป่ะ เนี่ยละมุนละ
เสียงละมุนมาก
ใช่ไม่ล้อไม่ล้อ
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมีความหมายทุก
เขา
beat อะ
พี่เดวิด
รู้มุมหน้าตัวเองหมดเลยอะว่าแบบยังไงจะดูดีหลับตายังดูดีอะมึง หลับตาแบบจังหวะไหนจะลืมตาขึ้นมาแล้วแบบจะโอเคจะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตัดภาพมาที่เราเดี๋ยวถ้าสมมติเราเป็นเนี่ยแล้วมุมเนี่ยมึงเหมือนฆาตกรอะกำลังจะฆ่าเราอยู่อะ มึงสภาพดิ
เอาจริงมุมมันแปลกอยู่นะมุมเนี้ยถ่าย
เออ
เออ
มุมเนี้ย
เนี่ยเขารอดอะ
เออ
ก็เขาหล่อ
แล้วถ้าเราอะ
เราก็รอด
ไหนไหนจับกึ๊บกิ๊กไหนไหนเราแบบ
ลองเป็นเราดิ
5 6 7 8
แค่นี้ก็ไม่รอดแล้วมึงเหลือบตาอย่างเงี้ยก็ไม่รอดแล้ว
เขาต้องแบบปรับดึงด้วยนะ
เออแล้ว
แล้วเขาหลับตาอยู่อะ
แล้ว
เออ
feel เหมือนโดนดึงจริง
แล้ว dynamic อ่ะ
ดูดีอะ
กิ๊กแล้วเหมือนว่าจังหวะที่แบบเสียงสะท้อนอ่ะกิ๊กเนี่ยเออ
ใช่
ถึงบอกว่าเอ๊ะแม่งแบบทุก beat ทุกเม็ดแบบ
ๆจริง
เล่นหมดทุกอย่าง
detail แบบเก็บหมดเลย
เก็บแบบสมบูรณ์มาก
เขาใส่กางเกงในซูพรีมครับ
ใช่
คนนั้นใช่ไหมสีแดงวะ
เมื่อกี้เห็นนิดนึงคน
คนนี้เลยนะ
อ๋อเอาละเอาละ
นี้ไงตอนถีบขึ้นมาจะดิว
อ๋อดู
อ๋อ
มองเกงในเขาทำไมอ่ะ
ยันกางเกงในเลย
มันขึ้นมามันเห็นพอดี
เท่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 ขอบขอบขอบ
ใช่แต่ของมันเท่
ขอใช่ของกางเกงใน
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ อันนี้แหละโหด
มาแล้ว เนี่ยชอบ beat
อ่ะ
โอ้
แต่ beat
ชอบ
อันนี
มันแบบ
อ่ะ
้เป็นแนว ปิ้งป๊อปเอามาผสม
Show me
ใช่
popping ค่ะ
ดีนะที่มาเล่นช่วยไม่งั้นตายเลยเนี่ย
อ่า
อันนี้เป็นแนว popping มาเสริม
อืมมาสมเลย
มาเสริมแล้วแบบว่าโหตั้งแต่ตอนแรกแต่ฟุ้งอ่ะเขาฟุ้งได้สวยมาก
ใช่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 
ได้ direction ทุกคนอ่ะแม่งแตกต่างแล้วดูแบบสวยอ่ะ
ใช่ ดูเข้ากับเพลงจริงๆอ่ะ
เออโอ้โหแล้วแบบว่าอะไรนะคอลงมาเหรอโน่รู้ว่าไงใช่
อืม
ใช่ใช่
ป่ะ คอฟืบ
ทำไงนะ
ทำไม่ได้
นี่เหรอ
วืบ
ไหนโชว์
เออ
อืม
โนโชว์ อ่ะ
อืม
เอามาเลย
ไอ้ก็ได้ก็ได้ก็ได้
อันนี้เขาเรียกว่า move อ่ะ move เมืองไทยเหรอไอ้นะไอ้ step up อ่ะไอ้นั่นเขาเรียก move
มูสมูสครับมูส
เมืองไทย
มูสจูส
แบบมุดจุด
โอ้ยาก
มูส
อ่ะป่ะ
ใช่ยาก
ดูเนี่ย turn โอ้โหสไลด์
แล้วเขาแบบ
โอ้โห
โอ้ย
บีดแบบได้มากอ่ะ หันสุดมาก
โอ้โห โอ้
ไอท่อนเนี้ย
พอปึ๊บวืดปล่อยอ่ะ
ได้ยินป่ะตื้อดึงเล็ก
อืม
แล้วเขาหันมาเปิดแบบ
ๆเขาเก็บหมดเลยอ่ะ
เท่
แม้จังหวะวิ่งแค่แบบว่าปึ๊บปล่อยยังมีเสียง
ใช่
นิดนึงอ่ะ
ชอบความแบบปั๊บแล้วก็
ใช่ ใช่สวยสวย
โอ้โห
รองเท้า
โคตรเท่
อืม
จด
อืม
ว้า ขออีกเดี๋ยว
ต้องปาดปากด้วย
คือ ชอบมันเป็นเหมือนจุดจังหวะที่กั้นหายใจอ่ะ
อ่า
โอ้โหย
พอก็เปิดมาปุ๊บ จังหวะที่เรารู้สึกแบบบีบหัวใจอ่ะแล้วกระโดดขึ้นเหมือนค้างกลางอากาศแล้วก็บุ้
ใช่ใช่
แล้วนึกแบบถ้าเขาไปโชว์
งต่อ
stage แล้วแฟนเขาคงกรี๊ดตายอ่ะแบบโอ้ my god
นี่คนจะแบ บ
เออ
แต่เขาจะอย่างเงี้ย
ช็อกเลยอ่ะ
ช็อก
ไม่ถ้ามาไทยนะตายอ่ะ
กราบกรีด
ตายกันหมดอ่ะ
กรี๊ด
ถ้ามาไทย
ถ้ามา
จนเจ็บ
นี่ก็คือถอดเสื้อกันทุกคนเลยร้อนไม่ไหว
กรี๊ดจนเจ็บคอ
ไม่ต้องอยู่ในท่าก็ถอดพอร้อน
ร้อนจัด
โอ้ดู feel ดิแบบโหเต้นตั้งนาน
เออแล้วเขาแบบ
โอ้
นี่
โอ้ยเลย
ชอบท่า
บอกแล้วคนนี้เขา
โอ้โห
โอ้ my
เต้นใหญ่
ท่าเมื่อกี้ของ
god oh my god
ตรงกลาง
อุ้ย
เหมือนเป็นท่าค้ำคล้ายๆค้ำอ่ะแบบ
ทรงผมเหมือนกันเลย
เสร็จแล้วก็ groove ต่อ
ฮะ
ทรงผมเหมือนกันเลย
สภาพ
เอานี่
เขาปล่อยยังดูดีกูปล่อยแล้วเหมือนคนขอทานเลย
<laughs> กูชมนะนี่
อุตส่าห์บอกว่าเหมือนกัน
คือดูเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ไหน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 ขอชมหน่อยไหน
เนี่ยกู
ลองหน่อยไหนลอง
เนี่ย
ไหนลองลอง
เห็นปะเนี่ยทรงเดียวกัน
ไหน ไหนไหนแล้วสะบัดหัวหน่อย
ไม่
ไม่ได้
นะ
เลยอ่ะ
เนี่ย
อย่า
เห็นปะมันทรงเดียวกันเลย
ไม่เอา ไม่เขาเท่กว่า
เฮ้ยใกล้เคียงว่ะเออว่ะเนอะ
นี่แต่คล้ายๆไง
ไม่เขาแบบไม่อะค่ะ
เออ
ใช่แต่ว่าผม
ไม่คล้ายไม่คล้าย
เขามันเขา
สังเกต
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ดัดรอน ใหญ่รอนใหญ่
แต่หนูชอบท่านี้มาก
เท่อะ
ใช่แบบว่า
ของเขาอะแล้วเขาแบบทำ position ได้ดี
เหมือนแบบว่าเฮ้ยอย่ามานะอย่ามานะแบบว่าแบบเต้นแบบย่อขาแล้วเสร็จแล้วก็
อืม
groove ต่อโอ้โห
ปวดหลังแล้วท่าน
เนี่ย โอ้โห
Yeah
แล้วก็จบด้วยท่านี้เลยนี่ผม
เสียงแบบไซเรน
เนี่ย แล้วสังเกตไหม move
อืม
แล้วก็หยุด
แล้วหยุดเป๊ะมากเลยนะ
ถูกต้อง
มู
เหมือนกันทุกคนเลย
เห็นไหมแสดงว่าคิดเหมือนกันใช่ป่ะ
Who is
นี่ไง MV
คือตอนแรกผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะมาไว้ตรงนี้หรอกเพราะตรงเนี้ยถ้าแบบว่าถ้าเคลียร์ลายค่อนข้างยาก
choreographer นะ อ่า
เออ
ค่อนข้างไม่พร้อมกัน
มันจะต้องแบบว่า
แล้วเราไม่ต้องคอเหรอ
สรุปเอามาไว้ตรงนี้
จบเออ
ตรงคอ
ฮึบ อันนี้ถือว่ายากเออ
ใช่
ใคร choreo อ่ะเพื่อน
ถ้าเกิดสมมติปึ๊บวือต้องจบนี้มันจะง่ายกว่า
ก็จะเออใช่จบประมาณนี้
ลุ้นอยู่นะ
เออ
บาดาเลีย
เหมือนจะเป็นบาดาลีจริงๆเลยอะเออว่ะ
คนไหนอะ
อุ้ยใช่จริงด้วยอะเพื่อน
ฮะ
น่าเห็นไหม
อุ้ยมึงกูจำได้ด้วยอ่ะกูไม่น่าเชื่อ
บาดาลีคิดจริงๆใช่
บาดาลี
กูจำลายเต้นได้ไอ้เชี่ย
เพราะตอนแรกหนูคิดว่าเพลงนั้นปกติรีจองจะอยู่ YG ใช่ป่ะ
เออ
อ่า
รีจองแล้วรีจองไปคิดให้แทยงที่เราดูครั้งที่แล้วอะแล้วแทยงอยู่
อ่าอ่าอ่า
SM แล้วปกติบาดาลีจะเป็นคนคิดให้ SM แต่เนี้ยคือ YG แล้วบาดาลีมาคิดให้อันเนี้ย
อุ้ย
คือแบบดึงเปลี่ยนกันเหรอ
หนูก็เลยตอนแรกหนูก็เลยคิดว่าเออมันสลับกันพอดีแต่คงไม่ใช่หรอกค่ะคงแบบเปลี่ยนแนวเฉยๆแล้วมั้ง
อืม
โอ้โห
แต่บาดาลีคิดใช่
แต่แบบโหกินอายคือแบบ
หนูจำกลิ่นอายเขาได้อ่ะหนูจำ choreo ได้ทั้งๆที่หนูจำชื่อเขาไม่ได้
ว่า
เออจำได้ว่าโชริโอ
คนเนี่ยเขาเรียกว่า มันจะมี
โรเวอร์
ลี
เพื่อนน้องอาจจะงงว่าเอ๊ะกลิ่นอายคืออะไรคือแบบความคุ้นเคยกับเกี่ยวเรื่องท่าเต้นสไตล์เขาเรียกว่ากริยาซ้ำเดิมๆของ
เออมัน
choreo ที่ทำอ่ะ ของนักเต้นอ่ะมันจะมีกริยาเดิมๆคือ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แบบว่าเป็นสไตล์
แต่ไม่ใช่ท่าเดิมนะแต่เป็นแบบวายเดิมอ่ะ
อย่างอ่ะ
อืมแบบ
มันจะเป็นแบบว่าอะไรประมาณนั้น
มีกรุ๊ปแบบที่เป็นคนคนคิดคนนั้นอ่ะ
อืม
ที่ไม่สามารถทำเหมือนไม่สามารถทำเหมือนกันได้
ใช่
เหมือนแบบว่าเฮ้ยคนที่ทำกรุ๊ปแบบนี้ได้ดีน่าจะเป็นของคนนี้อะไรประมาณเนี้ยอย่างฮิปฮอปถ้าฮิปฮอปแบบจ๋าเลยอ่ะก็ต้องอะไรนะ
นี่ฮะตะ
ลีฮันตะเรียนะอะไร
เรียตะ ใช่เลยนะทางญี่ปุ่นก็คือจะบอกว่าเป็นฮิปฮอปที่แบบว่าโหแม่งใช่ว่ะเป็น old school อ่ะเออ old school แบบเน้นๆเนี่ยแต่นี่เป็นฮิปฮอปอีกแบบหนึ่งแต่ว่า
ฮิปฮอป swag เท่ๆใช่
groove โหดมาก
อืม
groove โหดจริงๆอ่ะในสายตาเอาเริ่มที่สองสาวก่อนมองดูยังไงครับ
สองสอง
แต่ว่า
Treasure
เท่ค่ะ
ใช่เท่มาก
ชอบท่าเต้นมาก
อู้
โอ้แต่โหดนะ
ใช่
โอ้โห ยอดวิวเท่าไหร่นะ
35 ล้านค่ะ
โอ้โห35 ล้านติดตาม7
คนดูเยอะจริง
เดี๋ยววีคนี้สอน
ล้าน
แต่ว่า
เลยค่ะ
แค่ลองทำ
ใครๆก็เต้น
มีแต่คนขอให้เราสอนเพลงนี้แต่เราก็ไม่สอ่นให้สักที
ไม่หรอก ใช <laughs> เนี่ยแหละ ต้องแล้วแหละ
วีคนี้เลยค่ะ
เนี่ยฮะเห็นไหมพอถ้าดูแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวได้สอนละคือแบบโหดโหด
ใช่
แต่มันเท่จริงนะ
จริง
อยากเต้นเลยอะ
อืม
ๆโหแต่เรื่อง beat อะแม่งยากยากต้องใช้แต่ถ้าเกิดเป็นการที่เราแข่งแล้วแกะ50 นาทีอะไอ้5 นาทีอะ
โอ
อันนี้ไม่ได้
้
อันนี้ว่าได้แค่เนื้อเนื้อ
อืม
ท่าเดียวอะ
ได้แค่อันนี้เขาเรียกได้แค่เปลือก
ท่าได้ แต่กล้ามเนื้อต้องแบบใช้
เออแต่กล้ามเนื้อยังไม่ได้
ใช่
เวลาดูอะ
เออ
ก่อน
สังเกตว่าดูแต่ละท่าแต่ละท่ามันใช้เวลานานค่อนข้างนานไหมแบบว่าดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก คือดูท่าได้แล้วก็ต้องมาดู feeling ด้วยว่าอ๋อเขาทำแบบนี้อะไรแบบไหนเขาเรียกว่า connect feeling ให้กับให้ถ้าเข้ากับศิลปิน เหมือนเราดึงตัวตนเราให้ไปอยู่กับเขา
ใช่
ดึงเขาให้มาอยู่กับเรา แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเต้นเราเหมือนเขา feeling เวลาแกะท่าเต้นมันจะมีอย่างหนึ่งทุกคนจะชอบอยู่ตัวคนเดียว
เอ ใช่
อยู่เงียบๆคือจะไม่ชอบแบบว่า เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะไหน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 แกะดูไอ้นั่นจะไม่มีสมาธิส่วนมากจะแบบว่าหลบมุม แต่พวกนี้แปลก
แล้วก็ดูวนไปวนมาอยู่นั่นน่ะ
แต่อย่างพี่นัทจะชอบมาแกะที่สตูจะไม่ค่อยชอบแกะที่บ้านเพราะแกะที่บ้านคิดออกไหม
ไม่เวลาคิดท่าส่วนใหญ่คิดที่สตู
มันรู้สึกแบบออกกว่า
จะโฟลว์กว่า
แล้วก็ต้องคิดคนเดียวด้วยค่ะแบบว่าอยู่คนเดียว
ถ้ามีคนมาใช้ห้องด้วยปุ๊บ
มันจะคิดไม่ออก
ไม่ออกอ่ะพี่โน่อ่ะชอบคิดที่บ้าน
ใช่ที่บ้านได้หมดได้หมดแค่ขอแค่คนเดียว
เนี่ย
ขอแค่อยู่คนเดียวใช่ปะ
ขอแค่คนเดียว
เออ
มันแบบขอแค่แบบอยู่คนเดียวแล้วก็มีพื้นที่ ที่แบบคนเดียว
ใช่มีพื้นที่มีกระจก
เออ
ครูก็เป็นเหมือนกันบางทีแบบว่าเออคิดกำลังคิดท่าอยู่โทรศัพท์มาพี่บอสอยู่ไหนเออกูตายแล้วชีวิตกูจบเลย
อ้าว อันนี้เอ๊ะ
พี่บอสอยู่ไหนมืออย่างนี้เลย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไร
ไม่คือแบบว่าคือเราเป็นศิลปินเวลาที่เราคิดมันกำลังมาแล้วไอ้เหี้ยแบบกำลังบิ้วมันมาแล้วมันมาแล้วความคิดกำลังมาเสร็จปุ๊บ
ใช่ใช่
โทรศัพท์ก็มาเหมือนกัน
สกายวับ
หลับตา
แล้ว feel กว่ามันจะสร้างมาได้มันไม่ใช่ง่ายนะมันไม่ใช่อยู่ดีแบบว่าเอออ่ะคิดมาคิดต่อ สิ่งที่ยากสุดของนักเต้นคืออะไร ก่อนคิดท่าเต้น
เลือกเพลง
เลือกเพลง
เลือกเพลงยากม
เลือกเป็นชั่วโม
โอ้ย
าก
ง
เรื่องเพลงอะของจริง
กว่าที่มันจะถูกใจเราอ่ะกว่าที่แบบถ้ามันไม่ถูกใจมันก็จะคิดอะไรไม่ค่อยออกอ่ะ
ใช
เออ
ใช่
มัน่ ต้องถูกใจจริงๆกับเพลงที่เราจะคิดท่า
แล้วหานานไหมพี่โน่แต่เพลง
ผมเคยเด็กครูที่ผ่านไอ้ขอครั้งก่อน
เออ
ผมเต้นมาแล้วสามเพลง
เออ
แล้วเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลย
สุดท้ายมาคิดมันก็ไม่ได้อะเนาะบางเพลงอ่ะแบบ
เปลี่ยน ใช่มันไม่อินอ่ะแล้ว
เออไม่อิน
เออ
feel มันไม่มา
ใช่
จริงๆ เหมือนถ้าเกิดพี่นัทจะแกะเพลงเนี้ยพี่นัทต้องรู้สึกว่าชอบก่อน
ต้องรู้สึกถูกใจก่อนใช่
ต้องรู้สึกถูกใจและชอบก่อนแล้วอยากจะทำมันถึงอยากทำ
แล้ว ถ้าเราแบบไม่อินอะเวลาแกะมันก็เต้นได้แค่แบบท่ารู้สึกว่ามันไม่เหมือน
อืม แล้วบางที
เออ
เขาอะ
มันเครียดไปเลยนะ
ใช่มันแบบเออมันต้องอินก่อน
มันต้องชอบ
ถึงจะแกะเกือบหมดโหลดทิ้งทันทีเลย
อืม
<laughs> อันนี้คือเขาเรียกว่านักเต้นครับเป็นอย่างนี้จริงๆ สำหรับสองสาวก็คือชอบกรุ๊ปชอบโหด
เท่
พี่โนพี่เจษพี่เจษก่อนอ่ะ
ชอบกลุ่มชอบผม
พี่เจษ
ชอบเธอ
ชอบเธอ
อ่า
ทั้งห้าคน
ผมชอบความเหมือนกันในจะพูดว่าอะไรดี
กรุ๊ปเหรอ
เหมือนกันในเหมือนกันแต่แตกต่าง เข้าใจปะ
ความเข้าใจเขาเหมือนกัน
character แตกต่าง
เออใช่
อืมเข้าใจ
แบบลายเหมือนกันแต่ว่า character ที่เขาสื่อออกมาสายตาที่เขาสื่อออกมามันคนละแบบกันแล้วมันทำให้ดูรู้สึกว่ามีหลายอารมณ์มากอย่างชื่อเพลงมันแบบอ่ะ
อืม
feel เพลงมันแบบชวนมาเต้นใช่ไหมครู
อ่า
แล้วแบบแต่ละคนที่ชวนแม่งก็
โชว์
feel แบบอ่ะโรแมนติกบ้าง
อืม
โหดบ้างเท่บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ดูแล้วแบบเชโดมันแบบมันหลายอารมณ์ดีผมชอบแล้วก็ผมชอบเรื่องนั่นแหละครับที่คุยกันไปเมื่อกี้คือเรื่องกล้ามเนื้อ
เออ เออ เออ
feeling แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการ move pattern เพราะว่าส่วนตัวเคยทำทีมที่มี5คนแล้วแม่งทำแล้วเออแดกครับ
อ่า <laughs>
<laughs> แม่ง move ไปไหนก็แบบ pattern เดิม pattern เดิม
เดิม
pattern เดิม
มันตันมันตัน
เออจริงนะ
ใช่
มันตัน
แต่อันนี้มันทำให้เห็นว่าแบบ ไม่จำเป็นต้อง move เปลี่ยน pattern ไปแบบว่าเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบอื่นแต่แค่เปลี่ยนคนยืนอ่ะ
ๆอืมมันก็ดู
มันก็
เออ
เปลี่ยน
ดูแบบเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่
อ่าถือว่าไอเดียดี
สิ่งที่ชอบคืออันนี้ครับ เฟี้ยวเฟี้ยว
เขาเรียกว่าอย่างที่พี่เจษบอกอะคือเขาเรียกcharacter แตกต่างแต่ groove เหมือนกัน
ใช่
groove เหมือนกันอันนั้นคือถือว่ายาก
อืมเข้าใจตรงกัน
ใช่
แล้วมันทำให้อารมณ์เหมือนแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเต้นอ่ะแต่คนดูอ่ะเฮ้ยดูพร้อมเหมือนกันนะ
อ่าใช่
เออแต่มันมีจุดความหมายนิดนึงที่แบบว่าแต่ละคน character ออกมาแบบแม่งโคตรต่างกันเลย
อืม
เพราะถ้าแบบสมมติมี5คนใช่ไหมครู
อืม
ปิดตาปิดอีก4คนไว้แล้วมาดูคนเดียวอะแล้วก็เปลี่ยนคนดูไปอย่างเงี้ยเลยมันจะเออใช่ใช่
โอ้ครบรสเลย
ใช่ใช่ใช่
มันจะแบบหลายอารมณ์จัด
เหมือน fancam ที่อ่านเป็นดูแต่ตามทีละคนอ่ะ
เออเออใช่
จะรู้เลยไอ้เหี้ยห้าคนนี่คือแบบห้ารสชาติที่แบบว่าแม่งโคตรเท่ต่างกันอ่ะเออ
ใช่
อืม
stream อ่ะพี่โน่ครับ
ผมก็ชอบเรื่อง pattern เหมือนกัน แต่ว่าผมว่าสิ่งสำคัญเลยคือ ยิ่งห้าคนแม่งก็ยิ่งยากแล้วยิ่งคนน้อยอย่างเงี้ยแล้วสำคัญที่ถ้าสมมติว่าด้วยความที่มัน pattern มันแบบมันมีจุดที่แบบโอเคเป็นมุมองศานี้ทำได้เท่านี้อะไรเงี้ยมันก็แบบมีกรอบของมันอะไรเงี้ยผมว่าที่สำคัญเลยคือ
อืม
skill และศักยภาพของคนเต้นมากกว่า ต่อให้ pattern มากขนาดไหน
อืม
แต่ถ้าคนทำไม่ได้ดั่งใจที่choreograph คิดทำเนี่ยภาพมันก็จะออกมา
อ่า
อืมแล้วมันก็ต้อง
ตายตัว
อืม
เปลี่ยน
ใช่ แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนไม่ว่าแบบอันนี้ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่เอาอีกเปลี่ยนเนี้ยคือต่อให้ภาพช่วยขนาดไหนแต่ถ้าศักยภาพนักเต้นไม่ดีพอก็
อืม
ภาพมาได้น้อยเหมือนกัน
อืม
จริง
อันนี้คือความสามารถที่แบบเออทำแล้วมันดู smooth ครับ
อืม
ไอความยากของ pattern นะมันคือถ้าแบบ skill ไม่พอพื้นฐานไม่แน่นมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้หลายอย่างเพราะยิ่งเหมือนแบบยิ่งคนน้อยอย่างเงี้ยหาตัวปิดยากละคือมึงต้องพร้อมกันจริงๆถึงจะแบบชัดอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ประมาณนี้
สุดยอดสุดยอด
yeah
สำหรับครูก็บอกไปหมดแล้วเนาะทุกอย่างก็บอกรายละเอียดเกี่ยวเรื่องculture เพลงไม่ว่าจะเพลงเป็น เรื่องการทำเพลงเพลงฟังแล้วแบบว่ามันมีมิติเยอะ
อืม
มิติที่น่าฟังเยอะแล้วก็เรื่อง pattern อย่างที่โนเจตทุกคนบอกคือมันแปลกตรงที่ว่าหนึ่งเขาไม่ตัน
อืม
เขาสามารถทำอะไรได้มากหลากหลาย
อืม
dynamic กล้ามเนื้อ basic ความเป็นฮิปฮอปทุกสิ่งทุกอย่างคือ โอ้แน่นมากแน่นแน่นแน่นเลยแค่5คนก็เต็มแล้วอะ
ครับ ใช่
อืม
เต็มแล้วอะคือโอ้ยังขนาดนี้แล้วถ้า10คนมารวมกันอีกทีนึงคือแบบ
โอ้โห
โอ้โหไม่รู้จะเลือกดูใครอะ
ใช่ นี่ค่ะต้องรอติดตามอันนี้เขาเป็น
ใช่
pre-release ก่อนจะมีอัลบั้มเต็ม
โอ้โห
เขากำลังจะมีอัลบั้มเต็มใช่อันนี้ออกมาแบบ
อืม
แสดง
แต่รวม
pre-release
ว่านี้
ทั้งหมด
5คนก่อนใช่เต็มทั้งหมด10 คน
รวมทั้งหมด10 คน
แสดงว่า5 คนเดี๋ยวอีก5คนก็ตามมา
อ๋อ
นี่เป็น pre-release ก่อนใช่
แล้วมารวมกันทีหนึ่ง เออ แล้วอยากดูอีก5คนแล้วว่าจะโหดขนาดไหนอะแสดงว่าเชื่อได้เขาต้องเปลี่ยนแนวไม่ใช่แนวแบบนี้
ใช่ใช่
เราจะต้องลองติดตามดูว่ามันจะเป็นแบบไหนใช่ไหมเออ
น่าจะมี
สักพักมา contemp
เฮ้ยอย่านะ
น่าดู
กู
เพลงนี้มูฟ
เคยตกใจนะมาแบบ
เพลงหน้าสลีป
มาคอนเทนต์นี่คือแบบว่าโอ้โหเต้นนี่แบบ
นอนอย่างเดียวเลยนักเพลง
เฮ้ยแต่เขาก็มีท่าสลิปด้วยนะ
เออใช่
อ๋อเหรอแบบพัก
ใช่เขามีอันนี้
เอ้ย spoil หรือเปล่า
บ้างอะ เขาบอกให้เราอะพักบ้าง
นอนเถอะ
อ่ะไปพี่เอิญป่ะ
ค่ะทุกคนเรามีเพจ Facebook Twitter แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อว่า Kru Boss Channel ค่ะ ใน Twitter เนี่ยมี2 hashtag ก็คือ
นักเต้น reaction ค่ะ Kru Boss Channel
และ ใครอยากที่ได้ถึงเราก็สามารถทวีตแล้วก็ติดแฮชแท็กเราตามอ่านได้นะคะ
Yeah.
ที่สำคัญอย่าลืมกด
กด
กดไล
ไล
ไล
ค์กด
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 แชร์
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 กด
กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
กระดิ่ง
และกด subscribe ได้ที่ช่อง
ครูบอ
ครูบอส Channel
ส
Channel
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ซื้อเสื้อเราด้วยนะ
อุ๊ย
ตึงโป๊ะ